สถิติสนามที่มีชื่อของก้องสมเกียรติจันทราบันทึกเอาไว้ได้แก่ หนึ่ง เลอมอง ประเทศฝรั่งเศส โมโตทู สองพันยี่สิบเอ็ด ทำ top speed สูงสุด สองร้อยเจ็ดสิบสามจุดสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สอง ซักเซนริง ประเทศเยอรมนี โมโตทู สองพันยี่สิบสี่ All-time lap record หนึ่ง นาที ยี่สิบสองจุดหกเก้าแปด และทำ top speed สูงที่สุด สองร้อยหกสิบสองจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมง สาม โมเตกิ ประเทศญี่ปุ่น โมโตทู สองพันยี่สิบสาม Best Pole หนึ่ง นาที สี่สิบเก้าจุดแปดเก้าแปด และทำ best race lap หนึ่ง นาที ห้าสิบจุดหกเจ็ดเก้า และในสนามนี้สมเกียรติจันทราทำเวลาจบในอันดับที่ หนึ่ง ตั้งแต่รอบซ้อมทั้ง สาม ครั้ง คว้า pole position และชนะการแข่งขัน หรือเรียกว่าการทำแกรนด์สแลม นับจากวันนี้ไปคุณคิดว่าจะมีนักแข่งไทยคนไหน ที่สามารถไปได้ไกลกว่า หรือทำได้ดีกว่าผลงานของสมเกียรติจันทราที่ทำเอาไว้
Chantra Thailand go go Chantra Thailand go go Chantra Thailand go Chantra Thailand go Chantra Thailand go go.